ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือ ในวันที่ หก ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพสหัชชะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณก็มีโอกาสจะมีโชคมีลาภจากการเดินทาง หรือจากเพื่อนจากฝูงนะคะ จากสังคมก็ได้ วันที่ เก้า ตุลาคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพพันธุ ช่วงนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นภายในบ้านของคุณ หรือแปลได้ว่าก็จะมีผู้ใหญ่นำพาโชคลาภมาให้กับคุณก็ได้ วันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนการงานก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในภพพันธุ จากนั้นนะคะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพสหัชชะ ก็แปลว่าจะมีเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวแวะมาหาคุณ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณอาจจะถูกลายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงมากมาย วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนสุภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพวินาศ ก็แปลว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกขี้เกียจนะคะ ไม่อยากทำงาน และในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ โคจรร่วมกับดาวศุกร์และดาวพฤหัสนะคะ ที่ทำมุมถึงกัน ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาคุณจะมีทรัพย์สมบัติ จะมีฐานะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ คุณจะมีโอกาสได้เงินได้โชคจากที่บ้านก็ได้ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็ยังโคจรอยู่ในราศีตุลภายใต้ภพสหัชชะ และมีมาตรฐานนะคะทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถ้าหากใครนะคะที่คุณนะคะต้องไปเจอกับงานที่ยากนะคะ ก็อย่าได้ไปกังวลใจนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่คุณทุ่มเททำมันจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้า ก็ถือได้ว่าจะเป็นจังหวะนะคะที่ขยันแล้วได้เงิน หรือถ้าหากนะคะมีปัญหาติดขัดก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าหากคุณเป็นคนทำงานประจำเจ้านายก็จะมองเห็นผลงานที่คุณทำและมันก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในวันข้างหน้า ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ดวงดาวจะส่งผลให้ธุรกิจการค้าของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรือง มาดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะยังโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคม ก็จะส่งผลที่ดีนะคะ เกี่ยวกับรายได้ที่จะหลั่งไหลเข้ามา และพอวันที่ หก ตุลาคมไปแล้วนะคะ ดาวการเงินนะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่ภพสหชะ และก็ดวงการเงินของคุณก็จะยังดีต่อเนื่องไปนะคะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการกอบโกย ธุรกิจการค้าของคุณนะคะ ก็จะสร้างรายได้ได้ตามที่คุณต้องการ และพอปลายเดือนนะคะ ดาวการเงินของคุณก็จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก โคจรร่วมกับดาวศุกร์ในภพพันธุ ใครนะคะที่คิดอยากจะซื้อบ้านนะคะ หรือว่าขายบ้านรถที่ดินนะคะ หรือว่าสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ คุณก็มีโอกาสนะคะ จะสมหวังตามที่ตั้งใจ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดี คนที่ยังโสดนะคะ ครึ่งเดือนแรกนี้น่าจะเป็นโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอคู่พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ยังไงเจ้าชะตาคุณก็ต้องพาตัวเองออกไปพบเจอผู้คนด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ตอนนี้ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็ยังโคจรถอยหลัง ถ้าหากนะคะ คุณไม่อยากทำให้บรรยากาศความรักมันดูแย่ก็อย่าไปขุดเรื่องเก่าๆนะคะ เอามาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกัน ช่วงนี้ก็หาโอกาสไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง